และไม่มี
ปฏิวัติความเร้าใจใหม่แห่งพลังเสียงเบสด้วยพลังเสียงสามมิติซูเปอร์วูฟเฟอร์ สัมผัสความแตกต่างแห่งพลังเสียงนี้จากโทรทัศน์สีฮิตาชิ ว้าวซูเปอร์วูฟเฟอร์อีกทีดีกว่า สุนทรียศิลป์สมบูรณ์แบบแห่งภาพและเสียงจากฮิตาชิ ผมรักฮิตาชิ
เคยหยุดแล้วคิดไหมคะว่า คุณสามารถปกป้องเส้นผมพร้อมกับเปลี่ยนสีผมได้ Excellent Immediate จาก L'Oreal Paris แตกต่างจริง ๆ ค่ะ เพราะเป็นครีม conditioner ไม่เลอะง่าย ช่วยปกป้องเส้นผมและปิดผมขาวได้แนบสนิท ชอบที่สีผมสวยติดทนนานค่ะ L'Oreal Excellent Immediate นี่แหละค่ะ ที่ทำได้ขนาดนี้
Excellent Immediate ครีมเปลี่ยนสีผมสูตรปกป้องเส้นผมจาก L'Oreal Paris
L'Oreal สิคะ เพราะดิฉันคู่ควร
ออสเตรเลีย จุดเริ่มต้นของความมหัศจรรย์
ในที่สุดหนทางที่จะนำไปไขปริศนาที่ซับซ้อนของอาการเสียเหงื่ออย่างเฉียบพลันได้ปรากฏขึ้นแล้ว เจ้าหน้าที่สามารถระบุได้ว่าในคืนเกิดเหตุขณะที่คุณจารุพัฒน์และสามีกำลังนั่งดูโทรทัศน์ได้เกิดสภาพอากาศร้อนทวีขึ้นภายในห้อง จนทั้งคู่เสียเหงื่อและหมดสติในที่สุด ดังนั้นจึงเป็นการไม่สายเกินไปที่จะเลือกใช้เครื่องปรับอากาศที่มีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ที่ทำงานได้เย็นเต็ม บี ที ยู เจาะจงเบอร์ ห้า ที่ร้านกรีนช็อปรับคูปอง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท
สำหรับผมเส้นผมที่ดีคือมีสุขภาพดีและเงางาม ผมจึงเลือกใช้เอลแซฟ
ใหม่ เอลแซฟแชมพูสูตรวิตามินรวมจาก L'Oreal อุดมด้วย สาม วิตามินสำคัญคือ E P P และ บี ห้า จะเข้าบำรุงลึกซึ้งเริ่มจากรากผม บี ห้า บำรุงรากผม พี พี ให้ชีวิตชีวา E เงางามจากรากจดปลายผม
ด้วยเอลแซฟสูตรวิตามินรวม เส้นผมของผมจึงมีสุขภาพดีและเงางาม อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ไม่ไหวแน่ ถ้าต้องคอยเติมแป้งบ่อยๆ มอยเจอไรเซอร์เหรอคะ
เพราะอูลานเจลมอยส์เจอไรเซอร์ไม่ใช่ทั้งครีมหรือโลชั่นที่มีไขมัน แต่เป็นเจลใสบริสุทธิ์ไร้ไขมันร้อยเปอร์เซ็นต์บำรุงแต่ไม่เพิ่มความมัน
สบายใจแล้วค่ะ ตั้งแต่ใช้ Oil of Ulan Gel
เพื่อผิวหน้านวลใสและดูอ่อนเยาว์นานยิ่งขึ้น จาก พี แอนด์ จี
ปราดเปรียวมหัศจรรย์แบบนี้แหละ เมดอัลฟา
เพราะเธอเป็นเธอแบบนี้ฉันจึงมั่นใจ
เมดอัลฟาใหม่จากยามาฮ่าสินค้าคุณภาพ
เผ็ดร้อนของจริงยิ่งกว่า มาม่าผัดขี้เมาแห้ง
กลับมาอีกทีต้องมีสาเหตุ ช่องเจ็ดสีขอเชิญชม การกลับมาอีกครั้งของสุดยอดอัจฉริยะ ชูการ์เรย์เลโอนาร์ดขึ้นสังเวียนปะทะเฮกเตอร์คามาโช โดยมีตำแหน่งแชมป์โลกเป็นเดิมพัน ถ่ายทอดสดจากสหรัฐอเมริกา เช้าวันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคมนี้ พลาดไม่ได้ สนับสนุนโดยปูนตราดอกบัวจากปูนซีเมนต์เอเชีย เครื่องดื่มกระทิงแดง นีโอติก้าบาร์
ไฟปองจะเป็นทองเนื้อเก้า อาจรวดร้าวไฟล้อมก็พร้อม